มาครับ ผมมาเล่น Kriknak Kriknak เพราะมันตัวโกงเพราะโกง ulti นะครับ ulti จะสามารถ cooldown แล้วรวดเร็วมาก ใส่ไปครับซานิส ได้หนึ่งครับ ตอนนี้นาตาย่าเขาไม่เห็นผมนะครับ ผมเลยเปิด ulti รอเพื่อน เพื่อนเปิดสวยครับ ได้ครับ แล้วก็มาช็อตนี้นะครับ ผมเทล slow ให้ผม ผมก็เลยเปิดไปซานิสจะมาเอาผม ท้ายซานิสก็แพ้ครับ อันนี้ผมเห็นนาตาย่าเลือดน้อยนะครับ ก็เลยได้นะครับ ตอนนี้นาตาย่าเลือดน้อยเขาห้าว ผมก็มาตีป้อมแล้วก็ไวเลสด้วย น่าจะได้นะ โอ้โห ได้เฉย เกือบตายนะ มันเขากิ้งมาอีก อันนี้ผมเห็นฟลอเรนติโน่นะ ผมว่าจะเอา ผมไม่กล้าครับ เลยมาถอยก่อน วันนี้ขอเอาผม ผมก็สู้ครับ น่าจะได้ไหมเนี่ย ได้ครับ โอ้ เกือบตายครับ พอดี ตอนนี้ก็จะกลับบ้านนะ ซานิสหกเขาเห็นผมนะครับ ผมเลยเปิดไปครับ ตีสวนได้ เกือบตายเหมือนกันนะครับ ฟลอเรนติโน่เขาเห็นเลือด ผมยังไม่เก่า เอาพุ่งผิดแต่ก็ได้ เห็นซานิสโดนไหมครับ โดนเหนือซานิส แต่เขามีเพื่อนมาเสือกครับ เลยถอยไปก่อน นี่เพื่อนเปิดแล้วก็เปิดตามครับ ได้สองครับ แล้วก็น่าจะจบนะเนี่ย ลืมไฟมาอย่างนี้ ลืมไฟมาอย่างนี้ น่าจะจบนะครับ ได้ไหมเพื่อน มีตายเกิด โอ้ ได้ตอนตายพอดีครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ